เจ้ารับซื้อ โอ้ ปลาเขื่อนครับพี่น้องครับ
ขากล้องไหมครับ
โอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับลาบ ปลาเขื่อนครับ
อันเราซุปปลากดเขาซื้อกันโลเท่าไหร่ล่ะ
บ่อร่อยครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
เขาก็รับซื้อปลาโดยเฉพาะเลย
สาม
อืม
สามร้อย
กับปลาเขื่อนเฮานี่แหละ
หานะครับ
ครับครับอ๋ออ๋ออ๋อครับเดี๋ยวเราจะเอา สุดยอดเลยครับ
มันได้หลายปานใดเพิ่นยังมาเอาเทื่อนึงน่ะเขาอัดไปหา
ไก่เครื่องตันนะครับมันเครื่องหาตัน
อืม โอ้สุดยอด ครับผม
ที่หามือ
อืม
ทิศนึง
โอ้ ติดเบ็ดทั้งนั้นครับ ปลาเขื่อนครับพี่น้องปลาเขื่อนพูดละ ปลาตอง ปลากาย กับปลากาย สดๆเลย
อาจารย์เฮา
ครับผมเดี๋ยวก็ติดจอลาลี่ครับย่างบ้านนี่ตามต่อ ครับผมปลาเขื่อนครับเขื่อนอุบลรัตน์เท่านี้เอง